โอ้ยแล้วขนมก็
กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปกป่าเบอร์สุขุสุขยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดีพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ
ยังกินมาม่าอยู่
มาอยู่ที่บ้านไอ้แขก พี่น้องมาซุ่มแซวแมวเป่าสักเล็กหน่อยนะจ๊ะเออ
กำลังจะบอกว่ากินศกเล็ก
มากินซอกเล็กซอกเล็ก
สบายดี
ยังไงซอกเล็กจ้ะนะ
ศกเล็ก
เหนียวนะยุ่งนะ
เจียอยู่นี่
ยี่ห้อชายเออเนาะกัน
อินเดียอยู่นี่
ใส่หนีอยู่ใส่ นะจะรับบทสาวจีนหนึ่งวัน
เฮ้ย
มันกินมองได้หนานะ
เฮ้ย เบิ่งนี่นั่น
มาทางนี้บัดดี
ตั้งแต่หัว
มันเป็น
น้ำ
นั่นอะไรวะมันเป็นส่วนประสานบอ
ไม่ใช่เจ้าว่าอยากซื้อป่าเขาเจ้าว่าสิซื้อชิโร่ผู้มือนะ
จัก
อันไหน
มันมันมันมีป่าได้บัดนี้
อืม
ไม่ใช่เจ้าว่าสิซื้อป่าเขาได้เจ้าเพื่อนเขาได้สิบโลผู้มือนะ
มาเบิ่งหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเฮา แกงอยู่ เอ่อ
อ้าวก็มาซื้อกินกันจะมาอยู่ไปกว่าเนี่ยนี่เจ้ากับกูตึก
เกือบว่า ได้เติบพี่น้อง เห็นบ่ทุกคน เนี่ย
ว่ากูซื้อกูบ่ได้ซื้อดอก
แกงหน่อไม้ซุ้มจ้า อืม
โอ้ยไก่แต่มันมา จะมาแล้ว
เออเราไก่
แล้วกลายไปปล่อยแต่ว่า
ทุกพ่อกันจ้ะ
หนีแล้วมาห้องหนึ่ง
แล้วมาหมึงนึงนี่
แล้วลงห้องหนึ่งนี่
เอาแล้วนั่นบ่
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เออ เนี่ยจ้ะ
เอาน้ำได้ทั้งนั้น
อันนี้ก็เครื่องแกงของเราเนาะ มีเห็ดหูหนูหมักอึแล้วก็ใบหมักอ่ะอันนี้ตัวเก็บมาบ่ใบ
มักบวบ ซื้อ
เอ้า อยู่ในเฮือนบริตาอึตาอยากคือบ่เก็บมาเฮ้ย
อิหยัง
ในใส่
ยอบักบวบนั่น
มันอือนะ
เออยอบักอื้อนั่น
มันเฮียนบ่เลย
ยอดบักบัวมันมีอยู่
บ่ได้เป็นอย่างเฮ้ย
มันบ่ได้เป็นตะกิน
ยอดบักบัวก็ไว้ขาย
เนาะเออก็สิแม่จะไกเขากินไว้ได้อเออนั่นแม่เป็นเงินเป็นคำบ่เนาะเออเอ้ย
ไปเชียงใหม่กินไว้
เออ
บ่แม่นที่
อ่ะคือบ่เห็นก้นอยู่ในบ้านในมือนี้น่ะ
ซื้อนั่นบ่แม่นหยัง อยากได้ยานางกับมักอื้อ
เออ
โอ้
ก็เลยว่าซื้อเขาจะแถมมาให้แล้วก็เอา
ย ง่วนนะค่ะ กินเดี๋ยวคว้าได้หลอดไปกินบัดเพนสวัสดีจ้า
ทูจ้า ลูกชายก็มาพี่น้องจ้า
ลากกินขนมกันเด้อ
ทูจ้า เออ รับบท <laughs> คนขายลอตเตอรี่หนึ่งวันนะจ๊ะอันเนี้ย
หนาวเลยเด้อบาด
อืม
เสีย
โอ้ยอยู่นี่ยังใครของเงินเฮา
เนาะเฮ้ย
มือมือนี่รู้สึกว่ากะบอกปันไดได้อากาศ
ไปใช้แน่
เออ
นะอืม
ลมอยู่แห่งบ่ได้เย็นปานใดของยังวะ
แต่หมู่ว่านเนี่ยอีหลีอีโหล
แม่ลืมเบิ่งอยู่ในเป๋คือเท่
แต่ว่าดึกๆเมื่อคืนนี่ก็ล่มแห้งไดยังสิตาย
จะสิมาว่าเทศอะไรเด้อเออ ป้าเจ้าน่ะเจ้าตัวว่าช่วย
เออช่วยเนาะ
เออ
มาสวย
ก็สิหายเจ้าเด้อบ่
เฮ้ยมึงคืนนี่พันว่าไปเป็นนักกีฬาไปเตะบากเตะถึงปากเขาเลยย่อยยำยาง
ผู้
มึง
ความฝันนั่นน่ะเนาะ
มันเห็นมึงบ่วะ
เอากูฝันเห็นมึงบ่วะ
พันว่าได้ไปเตะบาทโอ้ย
จำไม่ได้
อืม
เล็กเดียวไม่เขาเบื่อเด้อ
หุงข้าวพี่น้องหุงข้าวใส่หม้อนั่นเลยเพราะว่าเดซมอลเล่ใส่หม้อไฟฟ้าบ่ได้
ฉันบ่ได้ลืมแต่ฉันบ่เอามันเป็นขี้แมวมันจกกินบ่ได้มันเหนียว
อืม
ไปเมื่อเอาไป
บางคนเขา
อันนี้เอามาขายบ่เฮ
น่ะชุมเลือกกับ้มาพ้นข่าวใส่ดีเฮ้ย
ย
บอฉันบ่ได้อยากเมื่อเอาฉันบ่ได้อยากกินข้าว
เฮ้ย ขายบ่
ฮาจิมากินกับป่า
ขายให้แต่เธอ
ค่ะ เอ้า
ขายให้แต่เธอ
คันว่าจั่งซั้นก็สิซูมหน้าเลยนะเฮ้ยคันว่าขายแต่เด้อ
เอามากินกับต
ฉันสิกินติ้นนี่ไว้มันเที่ยวข้าวฉันสิมามา
เออเนาะ พี่น้องจ๋าเพิ่นก็อยากขายเด้อพี่น้องอยากขายจะอยากขายอีกแล้วบ่เฮ้ย
แซ่บแซ่บพัก
ซื้อ
อือ
เพิ่นน่ะ
แจกหุ่นเดินซ้ำ
กรอบกระกรอบ
ซื้อแจกผู้เดือดสามว่าซั่น
ได้ยินบ่นะ
ฮะ
คอยสิกินติ้นนี่ไว้มันเขามัดข้าวปีหน้าคอยสิมามัด
เดี๋ยวมาดับ
บ่ได้เขาบ่เห็นหน้าดำได้ค่ะนะ
เอาว่านได้
เขาเฮ็ดหน้าบ้าน
หน้าบ้านก็มาลกยา
มาลงหญ้าโอ้โฮตายแล้วเนาะเฮ้ย
ไม่รู้เขาขา
เขาขาหญ้าก็ได้
คอยสิมาแล้วคอยสิมาใส่นี่มันมัดบุญ
พัดค่ะ
อ้าว
มันยังก็เอารถดู
อีกแล้วบ่
มาแบกค่ะ
มาค่อย
มาแบกข้าว
ค่อยกะสิมาฮุบเพื่อให้เขา
แบกแล้วได้ข้าวขายบ่เฮ้ย
แม่ยังตรงใช่แล้วก็เข้าไปเลย
เออ
พญาคอยสิมาฐานคอยสิมาฐานนะ
ถ้ากินคือเก้าซะ
คอยสิมาถาป้าธนาคารอันนำไว้
อ้าว
เอาจนมัน
เนาะ
คิ้วคิ้วกับเธอ
มื้อนี้ก็มีข้าวปุ้นพี่น้องมาตำเนาะกับผักบ่าวเอื้อเพิ่นเอามาสมทบ
เพิ่นเอาใหายนี่อัน
ส่วนยานางน่ะเพิ่นซื้อนะเพิ่นบ่ได้ลักเอาคือแต่เก่า
ซื้อมาเบิดเลยเครื่องวันนี้
อันดีมักเล่น
มีผักขะแยง
เนาะเฮ้ย
ต่อ
ด้วยผักขะแยงแบบว่า
เล่นก็มี
เออ
เป็นๆแต่
ผักขะแยงมาแต่ไสเฮ้ยเออซื้อตลาดนะ
ก็เล่าและซื้อ
เดี๋ยวค่อยออกมายังสิละ
อืมเนาะ
ซื้อเบิดเลยจ้าหมูมากกะไก่
หมู
เครื่อง
หมูหมู
กับหมา
แกง
หมาหมาขี้เรือนน่ะบ่
หน่อไม้ก็ไปขอครับขออยู่โรงงาน
น้ำไม่กับบอก
เออ
อันนี้บ่ปลูกคายเนี่ยบ่
หอย มาหอยนี่ต่อยอยู่
เฮ้ย ฮะ
ถ้าว่าบอโต้ยเรามันเลยเราเริ่มเอา
เม็ดมันซื้อมาสองพันบาทว่านบออกจักเป็นเม็ด
เอาแมนบ่มีมิดมีมีมีในมีในของอีนี่บ่
มี
จ้า 2,000 ไอ้คำเอามาแม่นบ่เฮ้ย
คือเห็นมันเป็นยังไง
ข้ามมาสองพันบ้านบ่
สองพันว่านบออก
เอ้า
ฮะ
แปลกเนาะคือว่าบอกซื้อมา
อืม
งัวกินมันมันคือบ่ตายอยากกินงัวเด้
สอง
อ้าวบัดสิว่าว่าซะ
ว่าท่านหอดยามมัน
แซงงัวเออ
มันบ่ได้ตายได้ง่วงกินมันแล้วมันมี
เนาะพี่น้อง
มันคนละพัน
นี่สิบ่ให้ว่าแนวใดว่าอันกล้วยเพิ่นน่ะ
มันมีพันหนึ่งที่ง่วงกินแล้วมันตายมันโดนตาย
กล้วยไอ้แขกพี่น้อง เนี่ยเบิ่งดีกว่าบัดของแม่นางน่ะสอง
มันบ่เป็นพันตัวนี้
เออแล้วไปมันกินรถบ่
หวี เนี่ยของลาวน่ะเบิ่งแหน่
ลงครัวแล้วเขาว่ามันบ่ตาย
วิวิ
มันหม่นเข้าไว้ได้นี่ได้ก็บ่มีทาง
ตะบัดตะบัดตะบัด
ตาหวาน
ยากอยู่ดีแล้วเนาะ
ตาหวาน
มาเพียมาเพียชอบก็ได้มาเพียมันกัน
เออมันก็ย้านอีหลีนะ
พาลายมันก็น่าย่างพาลายมันบอกก็น่า
ทางนั้นก็ตีเต้มาทางล่างก็ได้มา
ซีนซันเนาะ
โอ้ยกูจะมาเพียมันเบิ่ง
เออ
ถ้ามันมือนี้มือนี้คำหนึ่งมันไม่ได้ลงแก้วที่เห่าหาเพื่อไปเลย
โอ้ ยขนาดมันสดๆเลยเนาะ
เออ
จริงๆบ่เป็นจักอย่าง
หากินบ่เป็นจักอย่าง
กินเหล้ามันจะกินเหล้าได้กินเป็ด
อือนะ
หอยก็บ่ต้องต่อยเพิ่นว่า
เพิ่นผู้เว้าได้กินบ่เป็นจักอย่างบ่
เอาบ่ต้อยจิ้มเอาบ่
กินเมา
บักควายนะกินได้
เหรอ
น้อยต้อยแกมันเต
ต่ำคือซาป้อยอันนี้ต่ำเมื่อโทหอย
ต่ำเบิดบ่
ต่ำหอยแหละ
แต่มันค่อยจูบนี่
เออ
เออน้องเมนูแปลกปะ
เมนูแปลกว่ะเอ้ย
ตำหอยขม หอยจูบไม่ได้ตำหอยแครง
แม่ เราเทลงไปแล้วโอ้ยเขาลูกเขาโลอยู่
ยัง
ลูกชาย
พูดไปให้แม่พูดล่างลูก
เห็นอะไรลูกเห็นอะไรใส่มาอ่านนะ
กินเบิร์ด
เห็นอะไรสบายดีเห็นอะไร
เอาลูกลูกหน้าไปไว้จีอะมาลา
อืม
หัวอยังโน้นเลย
เอาไปมันยังมันยังหัดได้อยู่เลย
ไปไปไปสบายดีไหมลูก
มันต้องได้ยิบขาวเนาะเอ้ยมันเอาแบบพอดีหัดหุ่นหั้นนะ
นี่
อืม
งูมันก็ตัวอ้วนกว่า
เฮ้ยกับแม่เรามาที่คู่มือนี่เขาจีบอกกันใจตายบ่น่าจะคลองบ้านนี่
อืม เฮ็ดได้เฮ้ย
เขาจีบอกกันใจตายป้าหมูบ่
เป็นหยัง
มื้อนี้ก็มีบักฮอยพี่น้องบักฮอยนี่ที่น้องเบาอ่านจ้ะ
หลายคน
ไม่ต้องต่อย
ว่ากันใจตายเบิดโทเบิดแม่กันนี่
บ่ต้อยว่าซั่นเนี่ย
ก็ได้
อืมเอาเฮ้ยล้างน้อยล้างน้อยล้าง
โอ้ เอาเฮ้ย ในแล้วเขาว่าปิดทอง
สองโมง
มักบวบแล้วบ่มีบ่น้อย
บ่มีน้ำบ่สามคลิปมาได้
มันแก่บ่แล้ว
น้ำสวรรค์บ่มี
บ
นี่เพิ่น่ทำไมจะฆ่าจะจุเนาะ
สี่บ่เลย
เอาน้ำสวรรค์มาดู
เจ็ดเซาสี่
อืม
ป้าคอยนะ
เจ็ดเซาสี่เลทสี่สิบ
คอยบอกอยู่
ใช่แล้วนี่
นี่นี่ นี่สิออกปากเพราะอันนี้นี่
บอผู้ชายจะกายบ่ายรูปให้ที่อยากบ่าย
เออ
ครับสบายดี
บ่แม่นเขาว่ามือเจ้าน่ะมันสาทาครีมทาผิวแน่บายห้ามเขาเขาตื่น
สบายดีจ้ามาบุกเฮือนไอ้แขกพี่น้อง อืม
บอครับบ่มันโลดมันว่ามันบ่ได้ชา
มันเป็นนี่ไพ่ห้ามเขา
ไม่แต่ไปเบิ่งมือมันจ้าอย่างนี้บ่
เออ
เขาว่ามือซ้าละมานไปเลย
เฮ้ยมึงเบิ่งเขา
เฮ้ยก็เขาว่านะเขาเลือกอย่างก็แบบว่าผู้มือซ้าแหละเขาเลือกเอาดิ
เคยกันนะแม่จะโคกัน มึงเบิ่งกันคือกันแล้วมึงก็ถามเขาผู้กูจกมึงวะ
ตับมันง่าย
เขาว่าผู้อันผู้มือเบอร์ซ่าแล้วบอกให้เอาพ่อแม่น่ะตะกี้นะ
เนาะต้องมือซ้าแล้วก็ตามโคกก็ต้องเสียงดัง
เออ
อันนี้
เออเสียงบ่ดังแต่ว่าบ่เสียงดังหรือเสียงบ่ดังวะอืม
มือซ่าเขาที่แตกเพราะมันบ่ายเขาเย็นมันก็ซ่าแล้ววะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันคืออาหารบ่ได้
เดี๋ยว
มือคนดูเลยมือ
โอ้ย
อืม
ซา
หิวเจชีเอิญนั่น
นะ
กินน้ำมะม่วงลายก่อน
ไปเดี๋ยวบอกแก
ซุมแซวแมวเป่าที่บ้านไอ้แขกพี่น้องเอ้ย
แล้วข้าวก็ลงรถ เอาไว้เอาแล้วคือกระดอกกระเดีย
ก็ฝันเคยเห็น
บ้านคุณเคยเห็นแม่นะวะ
เราเห็นอยู่ว่าจ้านู่นไหม
มันเคยเห็นมาจาก
มันเอาเคยเห็นในโทรศัพท์จ้ะ
ไม่ไม่เห็นเอา
อหย่าง
เนี่ย
เดี๋ยวเราเล่นนเล่นนไปทางตีแตกขาดหน้า
มาพี่น้องมาตัดภาพมาตั้งปีอีก กำลังซอยซีนม้าขี่เฮือนนะมื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ยซีนม้าขี่เฮือนมื้องานบุญนั่นแล้ว
แตกผ้าหน้ามาแล้ว
ยังบ่ได้กินกิน ยังบ่เบิดอยู่เฮ็ดชิ้นหลอดกะปิ้งกินอยู่ก็ยังบ่เบิด
เฮ้ยซีมันลายแบบ
เนาะเฮ้ยชิ้นลายเนาะแต่ว่าหมาขี่เฮือนน่ะแต่ว่าชิ้นลายเนาะโพดโพ
ตัวจ้อยๆเนี่ยก็
โอ
จะยองแต่กัน
ซีนลายลายๆ
เนาะ
ขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยเห็นอีกเลยเฮ้ย
เห็นอีกแล้ว
เขาเบื่อนะเตรียมเขาไม่ได้เตรียมเขา
เฮ้ยอย่าตอนใหญ่ละเฮ้ยอย่า
ฮะ
ไฟกินกับคนเอาแล้ว
ตอนนาหลาย มันเบิดไว
แก้เอาเข้านะ
บัดสิลืมบัดลืมข่าวกินได้ดอกเลย
อืม
โอ้ยพอเสียวฮะที่แตกแยกช่องข่าวมันมาขึ้นที่แตกนกเข้า
สินมาขี้เฮือนพี่น้องเอ้ยชอบสิ้นเนี่ยเออให้เบิ่งส่ำนี้
ขึ้นไป
ตายนะคน
ล่ะจ้ะ
ขึ้นไปนะกับ
กิน
นกเขาได้ไหนบัดนี้โอ้ย
พ่ออยู่เฮ้ย
เข้ามันมาตาย
บินต่ำกระจกตาย
ของบ้านใด
โอ้ยปะกิน
กับบ้านอ้ายฉันพูดแล้ว
เออ
ไม่ได้กินแล้วกิน
กลับมาแต่พุ่นแล้วเฮ้ยมาแต่กินแต่ไก่
บอกให้
เออ
นะ
เอาเรื่องนี้มาพูดเดือดว่า
ก็เดี๋ยวว่า อยู่ในอันแถวบ้านนี้
มันบอกเลขมันเลขออกยังว่านี่นะมันออกเลขนกอยู่บ่
อ๋อ อยู่โยคลานคุณ
อืม
เจ้ามันจะออกมาเนี่ยว่าจะ
ตุ๊จีนไม่ออกมูเฮ้ย
เนาะหมาขี้เหือนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแล้วอีกประเทศนังให้กินเฮ้ยหม้อนึง
เออ
ไว้แค่มันออกอีกเลยอย่าง
โพดเนาะเฮ้ย
เอาหนังเขาท้องแล้วเฮ็ดอ่องล่องอยู่บัดนี้
ตุ๊จีนแต่ละเทือมันออกมู
อืม แต่สิเนาะเป็นสิเป็นตาแซ่บเนาะเฮ้ยมันเฉยๆโอ้โฮบาดสิว่าเนาะพี่น้องเนาะซี้นหมูซี้นมไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นซี้นหมาดอกเด้อ
กินหมูใส่เครื่องละลาย
ซี้นหมูจ้าเออ
เพราะว่าคันบ่ใส่แล้วข้อยกินบ่แล้ว
แม่น คันต้องมันๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเฮ้ย ฉันผัดมักนะฉันผัดอยากใส่อันหนังมันพู้น
มันบ่มีน่ะเด้
ฉันผัดมักใส่หนังมันน่ะมันจั่งมันโลด
เสียดายเด้อเฮ้ย
อันนี้ก็คือเห็ดอะไรนะ เห็ดถ่านใช่ไหมละแม่นอยู่เห็ดถ่าน
เออให้เจ้า
เห็ดถ่านเนาะ
รวมเอา
เห็ดถ่านรวมพี่น้องจ๋า
โจทย์คือคือเตะไป
มา มาเบิ่งเห็ดพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเห็ดจ้า อืม อย่าไปอันนั้นหลายเด้อเฮ้ย อย่าไปอันนั้นหลายเด้อ แดดเด้อเฮ้ยลมเด้อลมเด้อ
มุดโลดมันอันนั้นแหละมันเปื่อยเก็บเอาเก็บเอา
เห็ดของไอ้แขกนี่เห็นบ่พี่น้อง
เออนั่น
เออเบิ่งหน่อยเฮ้ย นี่พี่น้องเด้อจ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ทุกคนอือห่านคันว่าคนปลูกเห็ดเขาเจ้าก็
เห็น เอาแล้วไหมนะ
อันเขาเจ้าก็ปลูกอันถมแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังออกจากเขาบ่ได้เฮ็ดซุ่มเฮ็ดซิมหยังดอกก็ยังออกคือเก่าก็ยังได้กินอยู่ของเจ้าก็น่ะยังบ่ทันได้ฮอดมื้อฮอดวันมันกำลังตกโมกตกเมฆอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะปลูกเห็ดพี่น้องแหกแห้งเจ้าบ่ได้โพดบ่
นี่เด้อนี่
เฮ้ยฟังนี่ฟังนี่มันคือ
เป็นอะไรเฮ้ย คือหยังเฮ้ย
มันคือมีด
เจ้าบ่ได้โพดบ่ไอ้เตาเออ
มันแห้งเนาะ
เก็บเห็ดฟางจ้า พี่น้องเอาไปใส่แกงหน่อไม้แห้งแล้วอ้ายฮ้อนเด้ของเราน่ะมันตากแดด มันบ่ได้ซุ่มเลยไดของเราน่ะอืมเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
เฮาอยากป่นฮะตอนเฮามาซื้อน้ำเรากับบ่มีอี
เนาะเฮ้ย
เออ
โอ้ถ้ากินของเฮาเฮ้ยไข่ไข่ไข่สักกะปั้นของเฮานั้น
สำไฟ
ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> บาดสิว่าเด้อเอ้ยเด้มักเล่นนี่พาสิไปหาเอาอิหยังบ่เออ
ของครัวเบิดเบิด
แล้วขวดกันยังวะไปเก็บอันนี้เขาให้ขวดมาแล้ว
อืม
เล่นจะต่ำมัน
มักเล่นก็มีอยู่เพราะว่าลืมเอาลืมเอาพี่น้องมะเขือสุกก็มีเนาะมักเล่นเพิ่นก็ปลูกอยู่นะพี่น้องเนี่ยเออเนาะคันได้ว่ามารวมโตกันแล้วพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ม่วนนะจ๊ะแต่อยู่โคบโคบอันนี้คือบ้านไอ้แขกพี่น้อง เออ ปลูกกกกล้วยกกหยังเด้อบ้านเลาก็พู้นได้พี่น้อง อันนี้คือคือบ่อนเฮ็ดเฟืองเพิ่นเราเก็บมาบักหนึ่งนี่แล้ว แล้วก็คุงุมแบบซี้เลยเลาว่าเนาะแต่ก็ออกอยู่ของเพิ่นของเราน่ะยังบ่ทันได้ออกพี่น้องของเราน่ะยังบ่ทันได้ออกจ้ายังบ่ทันฮอดมื้อฮอดวัน ก็เลยยังบ่ออกเนาะอืมเอาล่ะพี่น้องเอ๊ยก็เม้าท์มอยกันเล็กๆน้อยๆเนาะให้เบิ่งภาพบรรยากาศอ่าซุมแซวแมวเป้ากันเล็กน้อยเนาะจั่งใดก็ขอบใจหมู่ซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องบ่อาจเนาะฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราก็แล้วกันพี่น้องว่า เออสิเฮ็ดอิหยังกันแหน่เนาะวันนี้จั่งใดก็ติดตามคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วจ้าสำบายดีพี่น้องจ้า。